การคุยอะเราไม่ได้ใช้เฉพาะความจำอย่างเดียวเขาถึงบอกว่าเราต้องคุยกับลูกค้านะคะให้ใช้หัวใจคือใช้ทั้งสองส่วน หัวก็คือเป็นความจำนะคะ คือเราจะต้องมีคำศัพท์ ชุดคำพูดชุดความคิดต่างๆ นานานะคะ ส่วนใจก็จะเป็นอารมณ์หรือว่า emotion หรือว่าอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นเมื่อเราคุยกับลูกค้าด้วยหัวใจแล้วเราก็เราก็จะสามารถที่จะติดต่อสื่อสารลูกค้าได้อย่างราบรื่น หนึ่งเราจะต้องเข้าใจตัวของตัวเราเองว่า เอ้ย เราพูดผิดพลาดแล้วนะ พูดเร็ว พูดช้าไม่ถูกต้องนะคะ หรือเข้าใจสถานการณ์ของลูกค้า สอง นึกถึงคู่สนทนาให้มาก ให้ดูท่าทีทางกาย ฟังทางเสียง ให้ดูนะคะ ภาษาที่ใช้นะคะ จังหวะการพูดของเขานะคะ เวลาฟัง ฟังถึงท่าทีท่าทางในส่วนที่ลูกค้าไม่ได้พูด ฟังถึงอารมณ์ความรู้สึกของลูกค้า ต่อมาถามคำถามที่ตรงประเด็นค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าหากว่านะคะ ลูกค้านะคะ บอกว่าเราพูดไม่ราบรื่น หรือเรามีอะไรที่ติดขัดในใจ หรือว่าในสิ่งไหนที่เราไม่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนสามารถถามคำถามกลับได้นะ